พร้อมหรือยังคะสำหรับการวาดสติกเกอร์ไลน์ด้วยมือถือแค่เครื่องเดียว
Setting sun approaches for its turn to rest.
เมื่อมือถือพร้อมแล้วโปรแกรมพร้อมแล้วตอนนี้มาถึงขั้นตอนการวาดแล้วนะคะ ภาพแรกนะคะจำนวน1รูปที่เราต้องเตรียมก็คือเป็นภาพหลัก ซึ่งถือเป็นไฮไลท์เลยนะคะว่าเป็นแบบว่าหน้าตาของสติกเกอร์ของเรานั่นเองค่ะ ขนาดนะคะความกว้าง 240 พิกเซลนะคะ สูง 240 พิกเซลค่ะ ก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเตรียมไม่ยากเลยค่ะ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วค่ะ ก็คือเจ้าสติกเกอร์ไลน์ของเรานั่นเองค่ะ ก็มีหลายคนสงสัยว่าแล้วฉันจะวาดกี่รูปดีนะคะ อย่างน้อยนะคะ คุณจะต้องมีวาดไว้ทั้งหมด 8 รูปด้วยกันนะคะ ถึงจะ submit ส่งได้ แต่ว่าทาง LINE นะคะ เขาก็ให้ choice เรามากกว่านั้นค่ะ คุณจะวาด 8 รูปก็ได้ 16 รูปก็ได้ 24 รูปก็ได้ 32 รูปก็ได้ หรือว่าจะเต็ม max เต็มเหนียวกันไปเลยค่ะ อยู่ที่ 40 รูปด้วยกันค่ะ ขนาดของสติกเกอร์ไลน์นะคะ ความกว้างอยู่ที่ 370 พิกเซลค่ะ ความสูงของเขาก็อยู่ที่ 320 พิกเซลนะคะ ถ้ารู้แบบนี้แล้วก็เตรียมตัวมาวาดกันเลยค่ะว่าจะวาดกี่รูปนะคะ ภาพสุดท้ายที่เราต้องเตรียมนะคะ เป็นรูปในแท็บห้องแชทค่ะ ภาพไม่ใหญ่เลยค่ะ เป็นภาพเล็กๆนะคะ ความกว้างก็คือ 96 พิกเซลค่ะ สูง 74 พิกเซล เป็นภาพเล็กๆที่เราเห็นตอนห้องแชทนั่นเองค่ะ หลังจากที่ทุกคนนะคะได้โหลดโปรแกรม Sketchbook มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ในคลิปนี้นะคะ PannPam ก็จะสอนให้ทุกคนใช้โปรแกรม Sketchbook ในการวาดสติกเกอร์ไลน์ค่ะ ก็โหลดมากันแล้วนะทุกคนนะคะ ก็กดคลิกเข้าไปที่ Application ได้เลย ถ้าเข้ามาเจอหน้านี้นะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ ให้กดไปที่ปุ่มแรกนะคะ แล้วก็กดไปที่คำว่า Gallery นะคะ หลังจากนั้นค่ะก็เราจะเริ่ม Create นะคะ เจ้าตัวสติกเกอร์ไลน์ของเราได้เลยจำได้ไหมเอ่ยว่าสติกเกอร์ไลน์ของเราขนาดเท่าไหร่ สติกเกอร์ไลน์เราขนาดอยู่ที่ 370 พิกเซลนะคะ แล้วก็สูง 320 พิกเซล เราก็กด New Sketch นะคะ สำหรับแพนนะคะจะใช้อัตราส่วน 1110 คูณ 960 นะคะ เพราะว่าแพนเอาเจ้า 370 กับ 320 คูณ 3 เท่าเพื่อจะได้ขนาดที่ใหญ่ แล้วก็ไม่ต้องไปปรับค่าอีกเนาะ เพราะถ้าเกิดว่าตามสติกเกอร์เลยเป๊ะๆเนี่ย เวลาเราเอาภาพออกไปโพสต์ตาม เว็บไซต์ โพสต์ตาม Facebook มันจะเล็กเกินไปค่ะ ก็ตั้งให้ใหญ่นิดนึงนะคะ จะได้ใช้งานได้ง่ายๆ กดไปได้เลยที่เราตั้ง preset เอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็ไปที่ปุ่มที่ 3 ที่เราอธิบายกันแล้ว เราก็เลือก Library นะ ก็จะเห็นนะว่าจะมีเครื่องมือมากมายเลยนะคะ ถ้าในช่วงเริ่มต้นที่เราต้องร่างภาพก่อน เวลาเราร่างภาพเราก็ใช้เจ้าดินสอค่ะ อันนี้ก็จะมีทั้งดินสอไม้ทั้งดินสอกดเนาะ ก็ลองเลือกตามความเหมาะสมของคุณนะ คุณถนัดอันไหน แผ่นใช้ดินสอไม้แล้วก็กด setting นิดนึงนะคะ เพื่อเลือกขนาดของหัวดินสอดูนะคะว่าเมื่อคุณเลื่อนไปทางซ้ายมันจะเล็กลง พอมาทางขวาเห็นไหมคะ มันจะใหญ่ขึ้นรวมถึงตัวเลขนี้ก็จะใหญ่ขึ้นด้วย 5.3 ใช่ไหมเลื่อนล่างอีกทีหนึ่งเห็นไหมคะ ตัวเลขน้อยก็เส้นเล็ก ตัวเลขใหญ่ก็เส้นใหญ่ค่ะ ก็เอาเส้นที่คุณพอใจแล้วก็เริ่มร่างภาพได้เลยนะ เราก็อาจจะร่างภาพเนาะ แล้วก็กำหนดจุดของตาการ์ตูนให้เรียบร้อยแบบนี้ จุดปาก <laughs> ใส่ผม3เส้น ใส่ทำไม <laughs> ก็ร่างภาพได้เลยนะ ตามถนัดได้เลยค่ะ แต่กรณีที่คนไหนยังวาดไม่เก่งแพนแนะนำแบบนี้ค่ะ อันนี้ล้างก่อนนะ ถ้าใครที่ยังวาดรูปไม่เก่งแนะนำว่าคุณควร ไม่ใช่ควรสิ อาจจะวาดเขาเรียกอะไร เตรียมมาในสมุดของคุณก่อนก็ได้ค่ะสำหรับแพนนะคะ เป็นคนหนึ่งค่ะที่ถนัดวาดรูปในกระดาษมากกว่า ดังนั้นแพนก็จะวาดเจ้าตัวเนี้ยน้องนิทานนะคะ กับเจ้ากุ๊กไก่ค่ะในกระดาษก่อน แล้วเราก็ไปที่เปิดมือถือของเรานะคะ <laughs> แล้วเราก็เล็งค่ะ เล็งให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็กดถ่ายรูปเลยค่ะ แชะ เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เรานะคะถ่ายรูปภาพของเราแล้วเนาะ ก็ไปที่ปุ่มนี้เลยค่ะ แล้วก็ไปที่ Import Image นะคะ แล้วสักพักหนึ่งภาพที่เราถ่ายก็จะมาแล้ว เราก็กดจึงเลือกภาพเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ปรับเนาะ สามารถใช้นิ้วเนี่ยนะ เลือกได้ แล้วก็แบบย่อ ขยายได้ให้กะตำแหน่งที่เราคิดว่ามันโอเคละอันนี้แพนกะว่าเดี๋ยวแพนจะเขียนตรงนี้เนาะว่าฟันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไว้ฝั่งนี้ก็วาดจัดเลยให้มันเอียงมาตรงนี้ เดี๋ยวนะ เอาสักประมาณนี้แล้วกัน เมื่อปรับได้ที่สวยงามเสร็จแล้วอะค่ะ ก็กด ติ๊กถูก ได้เลย แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราก็ไปที่ตัว layer นะคะ เห็นไหมคะ กดตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้อยู่ layer บนใช่ไหม ให้เรากดเข้าไป1ครั้งนะคะ ที่ตัว layer ที่มีรูปภาพค่ะ หลังจากนั้นเราจะเห็นคำว่า opacity เนาะ เราก็ ลดระดับความเข้มของเขาให้มันจางนิดนึง ก็ดูให้มันจางนะ สำหรับแพนตอนนี้ใช้ 37 ในกรณีเราอยู่บ้านเนาะก็ดูตามความเหมาะสมอะค่ะทำไมต้องปรับให้มันบาง เพราะว่าเดี๋ยวเราอะค่ะ จะวาดภาพนะคะ โดยจะวาดอยู่ด้านใต้ ของรูปที่เราร่างนะคะ พอได้แล้วเดี๋ยวปิดตาไปหน่อยนึงก่อนนะ แล้วทีนี้ค่ะเราจะลงเส้นจริงแบบไหนดี เราก็มาที่เจ้าตัวนี้เหมือนเดิมนะ แล้วก็เลือกหัวแปรงที่เราชอบ ตั้งค่าไซส์นิดนึง แล้วก็ลองมาขีดสิ อันนี้มัน ขึ้นมาเตือนเห็นไหมคะว่าตอนนี้คุณกำลังทำงานบน layer ที่มันซ่อนอยู่ ดังนั้นดูอีกทีนึง เราเปิด layer ใหม่มานะ อันนี้เพื่ออะไร เพื่อ test เส้น หน้าเส้นนี้น่าจะใหญ่ไปนะคะ ก็ปรับเส้นนะคะ ทุกคนก็ปรับให้อยู่ในระดับที่เราชอบให้มัน match กับภาพของเรา ไหนดูสิ ภาพถ้าเส้นขนาดนี้ดีไหม เส้นขนาดนี้แพนว่ามันก็ยัง เล็กไปนิดนึง เอาใหม่ค่ะ ปรับ ความหนาของเส้นนะคะ ไม่มีกำหนดเนาะ มันอยู่ที่ความ พอใจของเราเลย แพนคิดว่าแพนพอใจที่เส้นขนาดนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ดังนั้นเราก็จะมาเริ่มวาดกันนะคะ ไอ้ layer นี้บนนี้เนาะ ที่เราวาดไปเล่นๆเนี่ย ให้เรากดทิ้งไปเลยค่ะ delete อันนี้ไปเลย ชึบ ทิ้ง layer ไปเลยนะ ตอนเราวาดค่ะ เราจะทำงานใน layer ที่อยู่ด้านใต้ ภาพของเรานะคะ ก็คลิกไปที่ layer ด้านล่างนะคะ แล้วก็ ค่อยๆลากเส้นได้เลยค่ะ ก็ในขั้นตอนนี้นะคะ บางคนอาจจะแบบขยาย ให้มันใหญ่หน่อยนึง จะได้มองชัดๆนะคะ แล้วก็เริ่มร่างภาพ แบบนี้ ในกรณีนี้ก็เส้นสั่นนิดหน่อยอะ เราก็สามารถกด undo ได้ แล้วก็วาดใหม่ค่ะ ยังสั่นอยู่อีก <laughs> สงสัยจะตื่นเต้น เอาใหม่ แล้วก็ สำหรับช่วงที่เราวาดอาจจะมีแบบบางมุมเนาะที่เราวาดไม่ถนัดนะคะ เราสามารถค่ะจัดการหมุนจอเขาได้ด้วยเห็นปะ แบบเหมือนสมุดเลยอะหมุนแบบไปในองศาที่เราแบบวาดถนัดอะไรเงี้ยอะ แพนลองหมุนอย่างแพนวาดแบบ ถ้าแพนวาดให้เส้นเป็นอย่างเงี้ยมันจะยากสำหรับแพนใช่ไหมคะแพนก็เอาละเราก็ ซัดเลยจัดการปรับ เห็นไหม อ้าว <laughs> หมุนผิดเอาไหม หมุนจนจอเลื่อนเลยทีเดียว วาดต่อค่ะ ไอ้การวาดผ่านโปรแกรมนี้ก็ดีนะมันสามารถแก้ได้ใช่ไหมมันก็ง่ายหน่อย ตอนนี้ก็เป็นช่วงตัดเส้นนะคะก็ตัดได้เลย ตามสไตล์ของคุณเลย ตอนที่ตัดเส้นถามว่าบางทีเส้นอ่ะมันก็แบบไม่หมดใช่ป่ะ เราก็มาเล็งคือเจ้า note 5มันดีอย่างนึงเห็นเนี่ยเห็นตรงนี้ไหมคะ เนี่ยถ้าเห็นนะเห็นปะ มันจะเห็นก่อนว่าเจ้าปากกาเนี่ยมันจะเป็นจุดตรงไหนค่ะ มันจะต่างกับตรง iPad เนาะมันจะไม่มีอ่ะอย่างเงี้ยแพนก็รู้แล้วเดี๋ยวแพนจะจิ้มอยู่ตรงเนี้ยให้มันติดกัน เนี่ยแพนก็จะต่อเส้นได้ง่าย แล้วก็วาดต่อไป เพราะว่าบางช่วงเราอาจจะแบบวาดได้ไม่หมดนะคะแล้วก็ค่อยๆต่อเส้นก็ได้อย่างเนี้ย ลุ้นถึงไหม <laughs> ถึงโหพอดีเป๊ะ <laughs> เราก็ มาวาดกันต่อไปนะคะก็หมุนตามสะดวกเลยนะคะ <laughs> อันนี้เบี้ยวหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเอายางลบลบ ยางลบลบได้เห็นไหมคะ แล้วก็ปรับไปที่เมื่อกี้ที่กดเห็นไหม ฝั่งเนี้ยนะก็คือใช้เขาเรียกว่าหัวแปรงอันล่าสุดที่เราใช้ก็คือกลับมาที่เจ้าแปรงเราเอง ตึ้ง เสร็จแล้ว หมุนกลับมาเพื่อให้ทุกคนไม่งง แต่จริงๆก็มองไปแล้วงงไปเรียบร้อยแล้ว ตัดเส้นค่ะก็ใจเย็นๆนะคะค่อยๆตัดเส้นไปเรื่อยๆมีคิ้วคิ้ว แล้วก็ปาก น้ำลายยืดด้วยหน่อยหนึ่ง ได้ไหมไม่ค่อยเนียนเอาใหม่ อ้าวหายไปไหนเนี่ยคุณ เหลือ เจ้ากุ๊กไก่หน่อยนึงอ๋อ เบี้ยวเฉียวเอาใหม่ ก็ยังไม่ได้อ่ะ เราค่อยๆวาดทีละส่วนดีกว่า ก็บางช่วงที่มันไม่ค่อยเนียบเนาะเราก็แต่งเพิ่มอะค่ะ ให้เส้นมันแบบ เนียนสนิทเนาะ แล้วก็ เติมรายละเอียดค่ะ ให้สติกเกอร์เราไปเรื่อยๆดูสิเป็นไงบ้าง ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ย่อค่ะเพื่อดูภาพรวมนะคะ หลังจากที่เราได้ ลงเส้นจริงไปเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ไปที่ layer ของภาพของที่เราวาดไว้นะคะ ในกระดาษเนาะ แล้วก็เราก็กดตรงนี้ค่ะ กดปิดตาตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เครื่องหมายตากดไปเลยค่ะ ชึบ เพื่อจัดการปิด layer นี้เป็นการซ่อนเอาไว้นะคะ เราก็ จะได้ภาพ เห็นไหมคะ เวลาที่เราจับเนาะ แล้วมันไปเจอ layer ที่เราซ่อนไว้ มันจะขึ้นเลยว่า อันเนี้ยเป็น layer ที่ซ่อนไว้นะ close ไปเนาะ แล้วก็ไปอีกทีหนึ่ง ให้เรา กดมาที่ layer ภาพวาดของเรานะคะ แต่ถ้าใครรำคาญก็คุณสามารถนะคะ ลบเจ้า layer นี้ทิ้งได้เลยนะเนี่ย จะซ่อนก็ได้ หรือจะลบไปเลยก็ได้ ไม่มีผลเพราะว่าเราวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะ งั้นแพนลบไปเลยนะ วิธีลบค่ะ ก็จะมีกดที่นี่ครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็กด delete ด้วย1ครั้ง หรือ ใช้วิธีลบด้วยการกด ภาพค้างไว้นะคะ กดไว้จะเห็นว่าด้านบนนะคะ จะมีสัญลักษณ์เป็นถังขยะ ก็ดึงนะคะ ยัดเข้าถังขยะเลย อย่างนี้ก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการตัดเส้นตัวการ์ตูนของเราค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการตัดเส้นตัวสติกเกอร์ไลน์ของเรานะคะ ก็ทุกคน ลองใช้เครื่องมือแล้วก็ตัดเส้นได้เลยนะคะ ส่วนอย่างที่บอกนะว่าเจ้าเครื่องมือเนี่ยมันมีให้เลือกหลายอันนะคะ อยากให้คนลองนะคะว่าให้เลือกเส้นที่คุณชอบเนาะ แต่ว่าที่แพนชอบเนี่ยแพนจะใช้ตัวนี้ประจำเพราะว่าเส้นมันคมชัดดีแล้วก็สีแบบว่าสวยอะแพนว่าแพนสำหรับตัวแพนโอเคที่สุดแล้วสำหรับตรงนี้ค่ะ ถ้าใครชอบเส้นแบบไหนก็ลองเลือกลองเล่นกันดูนะคะ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะมาลงสีให้กับสติกเกอร์เราค่ะ และเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณนะ แล้วก็อย่าลืมนะ ติดตามกันคลิปที่ 3 ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ